กระบวนการรับวัตถุดิบอัตโนมัติ เริ่มจากการสร้างใบนำส่งสินค้า โดยผู้ส่งสินค้าต้นทาง ป้อนข้อมูลการจัดส่งสินค้าผ่านระบบ Purchase System หรือระบบ อาร์ เอ็ม Transfer System สำหรับโอนย้ายวัตถุดิบระหว่างโรงงาน หากเป็นข้าวโพด ระบบจะทำการตรวจสอบแหล่งที่มา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าปลูกในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เท่านั้น จึงสามารถออกใบนำส่งสินค้าได้ เมื่อรถขนส่งถึงโรงงาน คนขับรถจะถูกตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันโรค ก่อนจะทำการแจ้งคิวที่ป้อมรปภ พนักงานรับแจ้งคิว สแกนใบนำส่งสินค้าเข้าสู่ระบบ WinFeed ระบบ Auto Right Arrival จะตรวจสอบข้อมูลสินค้า เทียบกับแผนการจัดส่งวัตถุดิบ ป้องกันการลงวัตถุดิบผิดโรงงาน เมื่อข้อมูลถูกต้อง จะทำการบันทึกเข้าสู่บัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่อให้คนขับรถใช้แทนเอกสาร ลดการใช้กระดาษและลดการสัมผัส โดยที่ระบบ Smart Q จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งคนขับรถ พร้อมประกาศให้นำรถเข้าเก็บตัวอย่างรอบแรก โดยคนขับรถต้องยืนยันความถูกต้องด้วยบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ก่อน จึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการเก็บตัวอย่างได้ โดยระบบ Self Tracking คนขับรถสามารถตรวจสอบสถานะและผลการวิเคราะห์คุณภาพได้ด้วยตนเอง เพียงนำบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ไปแตะที่ตู้ Kiosk ลดการติดต่อสอบถาม หากผลการวิเคราะห์คุณภาพผ่าน ระบบ Auto Bill of Loading จะสร้างข้อมูลการลงสินค้าในระบบให้โดยอัตโนมัติ ลดการใช้เอกสาร หลังจากนั้นระบบ Smart Q จะเรียกรถขึ้นชั่งน้ำหนักรอบแรก หากเป็นรถที่ไม่มีผลการวิเคราะห์ขึ้นชั่งน้ำหนัก ระบบ Auto Lock จะไม่อนุญาตให้ทำการชั่งน้ำหนัก ก่อนเข้าสู่ทางเทรับวัตถุดิบ ต้องยืนยันด้วยบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี อีกครั้ง เพื่อให้ระบบ Auto Receiving ตรวจสอบ ป้องกันการลงวัตถุดิบผิดทางเท ซึ่งระบบจะทำการบันทึกข้อมูลการลงวัตถุดิบให้โดยอัตโนมัติ เมื่อลงวัตถุดิบเสร็จ คนขับสามารถนำรถขึ้นชั่งน้ำหนักรอบที่สองได้ทันที ขณะชั่งน้ำหนัก ระบบ Auto Weight Inspection จะคำนวณน้ำหนักวัตถุดิบที่รับลง เทียบกับน้ำหนักที่ต้นทางระบุมา หากพบความผิดปกติ จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบโดยอัตโนมัติ เมื่อได้น้ำหนักที่ถูกต้อง จึงจะบันทึกรายการรับวัตถุดิบเข้าสู่ระบบ จากนั้นระบบ Auto Procurement จะคำนวณค่าวัตถุดิบ พร้อมออกใบรับสินค้าให้กับรถขนส่งได้ทันที คนขับรถไม่ต้องย้อนกลับมารับเอกสาร รปภจะเรียกคืนบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี พร้อมตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยของรถ ก่อนอนุญาตให้นำรถออกจากโรงงาน โดยการควบคุมแบบอัตโนมัติในทุกขั้นตอน เราจึงมั่นใจได้ว่า กระบวนการรับวัตถุดิบจะถูกต้อง รวดเร็ว ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ